สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกทุกท่านนะครับ อขออนุญาตนะครับมาแบ่งปันอีกสักหนึ่ง ผลงานนะครับสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ปีสองห้าหกศูนย์นั่นเองนะครับมาดูแนวทางในสูตรนี้นะครับผมใช้หัวข้อนะครับและคลิปนี้นะครับเป็นเลขเด็ดสองเกลอนะครับ บวกเลขเด่นจากสูตรลับนะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการนำรวมนะครับเอาสาม เลขเด่นจากสามสูตรนะครับมาใส่ไว้ในคลิปนี้นะครับ มาดูเด่นตัวแรกนะครับ จากสองเกลอนะครับเลขเด่นได้แก่เจ็ดศูนย์สามนะครับ เจ็ดศูนย์สามนะมาจากสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับ สองเกลออีกสูตรหนึ่งนะครับ เลขเด่นก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอ่านี่คือสองเกลอนะครับจากสองสูตรแรกนะครับเจ็ดศูนย์สามกับศูนย์ หนึ่งสองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เลขเด่นนะครับจากสูตรลับนะครับสูตรนี้ ก็เก็บสถิติมาตั้งแต่ ต้นปีนะครับ สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเลขเด่นนะครับสี่ตัวนะครับ เข้าหนึ่งถึงสองตัวในแต่ละงวดนะครับก็มาดูว่างวดนี้นะครับเลขเด่นจาก สูตรลับนี้นะครับ จะเข้าหรือเปล่าประกบคู่กับเลขเด่นสองเกลอแล้วจะมาด้วยกันไหมนะครับ เด่นจากสูตรลับนะครับมันก็จะมี แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ โครงสร้างนะครับมาลักษณะนี้นะครับ สองเกลอนะครับเจ็ดศูนย์สามนะครับ กับศูนย์หนึ่งสองนะครับส่วนเด่นสูตรลับนะครับก็จะเป็นแปดหนึ่งสี่เจ็ดนั่นเองนะครับ สรุปนะครับเลขเด่นสุดนะครับใน สูตรนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปดังนี้นะครับสรุปผมจะสรุปเป็นสองชุดนะครับชุดแรกนะครับ จากเลขเด่นสูตรลับนะครับ ผมสรุปคัดมาสองตัวนะครับก็จะเป็น แปด เจ็ดนะครับ ส่วนสรุปจากสองเกลอนะครับก็นำเลขที่ชนกันที่เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นอ่าศูนย์นะครับศูนย์ เลขศูนย์นะครับที่ชนกันนะครับ สรุปจากสองเกลอก็จะเป็นศูนย์นะครับ อ่าเลขเด่น ที่เห็นชัดในตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ ก็คือแปด กับเจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์นั่นเองนะครับก็ลองจับตาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากติดตามผลงานในคลิปนี้สูตรนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับคือถ้าสูตรนี้นะครับ แนวทางนี้นะเข้างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ คือก็จะได้นำเสนอในงวดต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเป็นการคัดเอาสามสูตรนะครับที่คิดว่าดีที่สุดแม่นที่สุดนะครับอีกสูตรหนึ่งมารวมกันแล้วให้ได้ชมกันนะครับก็จะเป็นคอลัมน์หัวข้อของเลขเด็ดสองเกลอนะครับปะทะกับเลขเด่นจากสูตรลับนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับสูตรนี้แนวทางนี้นะครับแปดเจ็ดศูนย์นะนี่คือตัวสรุปนะครับผม โอเคสำหรับนะท่านที่จับ คู่นะครับไม่ค่อยเก่งจับคู่ไม่ค่อยเป็นนะครับผมขออนุญาตนะจับคู่ดังนี้นะครับ มาชุดแรกกันก่อนนะครับเด่น เจ็ด ก็ใช้นะครับ เจ็ดศูนย์สามนะครับมาประกบคู่กับ แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ อ่านี่คือการประกบคู่นะครับในส่วนที่หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดศูนย์สามนะครับอ่า เดี๋ยวประกบให้ดูก็ได้นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดนะตัวต่อไปศูนย์นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นสามนะครับ สามแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด นะครับอ่า นี่คือ ตัวอย่างการจับคู่นะครับผมจะใช้ สองเกลอจากสูตรแรกนะครับมาจับกับเลขเด่นสูตรลับนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับอ่าไม่ถูกไม่ถูกใจนะก็ลอง นำ สูตรสองเกลอสูตรที่สองมาจับคู่ดูก็ได้นะครับ หรือนะชอบในเลขสรุปนะครับก็คัดเอาเฉพาะอ่าแปดเจ็ดศูนย์เป็นหลักนะครับ ตัวที่เป็นแปดเจ็ดศูนย์นะครับ สมมุติว่าเจ็ดนะเราก็เลือกเฉพาะแถวที่มีเจ็ดนะครับ ชอบแปดนะก็เลือกเฉพาะแถวที่มันมีแปดอยู่นะครับ อ่า แปด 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 นะครับชอบศูนย์ก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่มีศูนย์นะครับ จะมีอ่า แปด มีสามตัวนะครับแปด ศูนย์ก็จะมี อ่าสามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมกันเป็นห้าส่วน ใครชอบเจ็ดนะก็จะเป็นนี่นะครับแถวแรกนะครับ เจ็ด ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะสามตัวนี้นะครับถ้ามันจะมาด้วยกันทั้งหมดนะครับที่น่าจับตาที่สุดก็น่าจะเป็น ศูนย์ เจ็ด กับ ศูนย์ แปด นะครับอ่าเพราะว่าศูนย์มาจากสองตัวข้างบนส่วนเจ็ดกับแปดนี่มาจากสูตรลับข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นตัดเสร็จแล้วมันก็จะเป็น อ่า ศูนย์ เจ็ด กับ ศูนย์ แปด นะครับจับคู่ดังนี้เลยนะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับสรุปคือ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นั่นเองนะครับก็ติดตามดูนะครับท่านชอบหรือเปล่านั้นก็ลองเก็บไว้ในใจพิจารณากันดูนะครับสำหรับแนวทางนี้นะเลขเด็ดสองเกลอปะทะกับ เลขเด่นจากสูตรลับนะครับผมทางช่องเลขเด่นเลขวิ่งครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานในสูตรนี้คลิปนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม จดสถิติหรือไม่ก็ก๊อปปี้หน้าจอเอาไว้ก็ได้นะครับ มาดูกันว่านะเลขเด่นจากสามสูตรนี้นะครับมันจะเป็นแนวทางที่ดีให้ท่านได้หรือเปล่าในงวดต่อๆไปนะครับผมโอเคครับสำหรับสูตรนี้นะก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เกียรติติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกในงวดต่อๆไปด้วยนะครับก็ลองจดสถิติกันดูครับเลขเด่นจากสามสูตรแล้วก็สรุปจากสามสูตรมาเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะครับดูว่าจากสรุปนะมันจะเข้าหรือเปล่านะครับเด่นที่สุดก็คือศูนย์รองลงมาก็คือ เจ็ดกับแปดนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกๆไลค์นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปทำแนวทางคิดค้นสูตรใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับผม อ่าท่านใดนะครับที่เพิ่งผ่านแวะเวียนกันเข้ามาเจอยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กันได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ช่องเล็กๆแห่งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับปรารถนาดีจากใจจริงนะครับช่องเลขเด่นเลขวิ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ